สวัสดีครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่อยู่กับช่องโจสายลุยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับ วันนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจสายลุยที่ให้มาดูไลฟ์สดทำมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยครับผมที่ให้มาดูคลิปนี้กันด้วยครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับมาให้กำลังใจช่องโจสายลุยเดย์ครับผมคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักทำมากันด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่อยู่กับช่องโจสายลุยนะครับขอบคุณพี่ AI เองนะครับคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมที่อยู่กับช่องโจสายลุยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มาดูไลฟ์สดช่องโจสายลุยนะครับขอบคุณครับ